เจ้าไม่ต้องการให้ข้าพักที่นี่คืนนี้จริงๆใช่ไหม เราเป็นแค่คู่แต่งงานปลอมๆ พูดตามตรง มันไม่เหมาะสม โอ้ย
เจ้ากำลังคิดอะไร ข้าไม่ได้กำลังจะกินเจ้า แต่มีสิ่งหนึ่ง ข้าต้องการเตือนเจ้า ในตอนที่เจ้าให้ส่วนแบ่งจากธนาคารมาก่อนหน้านี้ พี่ชายของข้าแสดงอารมณ์ออกมานิดหน่อย ถ้าธนาคารเติบโตต่อไป ในไม่ช้าก็เร็ว พี่หวงจะลงมือ และเอาธนาคารกลับมาเป็นของอาณาจักรชิงหลง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ข้าจะยืนเคียงข้างเจ้า
ช่างหัวมัน ถ้าวันนั้นมาถึง ข้าจะให้ส่วนแบ่งทั้งหมดที่ข้ามีแก่เจ้า เจ้าแค่ให้เงินข้าบ้าง ในสถานการณ์แบบนี้ ข้าคาดไว้นานแล้วว่าธนาคารจะโตขึ้น ยิ่งโตขึ้นยิ่งดึงดูดความสนใจของคนใหญ่คนโต และในไม่ช้าก็เร็วก็ต้องสูญเสียมันไป ในตอนนั้นเงินจำนวนมากจะถูกแลกเปลี่ยนเพื่อพัฒนาโลกใบใหญ่ซานเทียน ซึ่งความปลอดภัยจะมั่นคงยิ่งขึ้น
เรื่องของอนาคตก็ไว้จัดการในอนาคต ไม่ใช่ว่าจักรพรรดิให้ตราทองคำแก่เจ้าหรอ ข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าร่วมองครักษ์ทองคำทันที
เพื่อเข้าร่วมองครักษ์ทองคำ ดูเหมือนว่าแค่ตราอันเดียวก็เพียงพอแล้ว แต่ข้ามีมันสองอัน และข้าไม่รู้จะทำยังไงกับอีกอัน
มีตราสองอันหรอ ไม่เลว ข้าขออันนึงได้ไหม
เจ้าเอามันไปแล้ว แล้วเจ้ายังมาขอข้าอีก แต่จักรพรรดิให้ข้ามา มันไม่น่าจะถือว่าเป็นของล้ำค่าใช่ไหม ทำไมเจ้ายังขอมันจากข้า
ครั้งหนึ่งข้าเคยขอตราทองคำจากจักรพรรดิ แต่จักรพรรดิไม่เคยเห็นด้วย เจ้าคิดว่ามันล้ำค่าไหม
จักรพรรดิเอ็นดูข้ามาก ในตอนนั้นข้าเป็นแค่ผู้ฝึกยุทธ เขาให้ค่ากับข้ามากเกินไป
มันไม่ใช่ให้ค่ามากเกินไป จักรพรรดิสามารถนั่งอยู่บนบัลลังก์และสั่งการผู้คนนับล้านล้าน วิสัยทัศน์และสติปัญญาของเขามีเหตุผลให้ยอมรับได้ ข้าจะเปิดใช้งานตราทองคำให้เจ้า และเจ้าจะถูกนำไปที่นั่นในไม่ช้า ตอนนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว
อะไรนะ
ยินดีต้อนรับสู่องครักษ์ทองคำ ข้าคือผู้บัญชาการองครักษ์ทองคำ ซานเย่
เย่หมิงคารวะท่านผู้บัญชาการ
เพื่อรับภารกิจขององครักษ์ทองคำ อย่างน้อยเจ้าต้องอยู่ในขอบเขตผู้เยี่ยมยุทธขุนนาง เจ้าสามารถรับการฝึกฝนและอบรมกับองครักษ์ทองคำได้ในตอนนี้
องครักษ์ทองคำเป็นขุมอำนาจแบบไหน
องครักษ์ทองคำภักดีต่ออาณาจักรห้าธาตุ องครักษ์ทองคำเป็นพันธมิตรกับอาณาจักรทั้งห้า และเท่าเทียมกับทั้งห้าอาณาจักร ผู้ที่เราภักดีไม่ใช่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นเทพเจ้า ณ ตอนนั้น แม้ว่าอาณาจักรห้าธาตุล่มสลายไปแล้ว สายเลือดของจักรพรรดิของอาณาจักรห้าธาตุยังดำรงอยู่ ก็คือเทพเจ้าในปัจจุบัน ท่านเทพไม่เคยยอมแพ้ที่จะฟื้นคืนความรุ่งเรืองในอดีต เข้าร่วมองครักษ์ทองคำมีค่าเท่ากับการเป็นผู้รับใช้เทพเจ้า อยู่กับท่านเทพ สร้างอาณาจักรห้าธาตุขึ้นมาใหม่ ชีวิตของเรา ศักดิ์ศรี อำนาจ ทั้งหมดเป็นของท่านเทพ
องครักษ์ทองคำแตกต่างจากสิ่งที่ข้าคิดไว้อย่างสิ้นเชิง มันรู้สึกเหมือนกองกำลังทางศาสนา ข้าไม่ต้องการภักดีใคร ข้าไม่แม้แต่ต้องการเป็นผู้รับใช้เทพเจ้า
ต่อไป ข้าจะให้เวลาเจ้าครึ่งปีเพื่อจัดการเรื่องส่วนตัว หลังจากครึ่งปีหรือครั้งหน้าที่เจ้าเปิดใช้ตราทองคำ จะส่งเจ้าไปยังสถานที่ฝึกโดยตรง
รู้สึกยังไง
เกินความคาดหมายของข้า ข้าคิดว่าองครักษ์ทองคำคือกลุ่มองครักษ์พิเศษจากอาณาจักรห้าธาตุ คาดไม่ถึง มันคือขุมอำนาจที่มีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่
ที่จริง อาณาจักรห้าธาตุก็ถือว่าองครักษ์ทองคำเป็นหนามยอกอกพวกเขา รวมทั้งท่านพี่ของข้าด้วย จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าต้องการรีบกำจัดองครักษ์ทองคำ น่าเสียดายที่พวกเขาทำไม่ได้ องครักษ์ทองคำแทรกซึมเข้าไปในอาณาจักรทั้งห้าแล้ว พวกเขาอาจเป็นองค์ชาย ข้าหลวง หรือแม้แต่องค์รัชทายาท ใครก็ตามที่ต้องการทำลายองครักษ์ทองคำจะได้รับบาดเจ็บสาหัส และเปิดโอกาสให้ขุมอำนาจอื่นฉวยโอกาส มันเหมือนอาณาจักรเทพเจ้าที่ปกครองทวีปเทียนหยานอย่างลับๆ ด้วยเหตุนี้ พี่หวงไม่สามารถนอนหลับในตอนกลางคืน และหาทางออกอยู่เสมอ
เจ้าเลยให้ข้าเข้าร่วมกับองครักษ์ทองคำหรอ เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะกลายเป็นศัตรูของจักรพรรดิหรอ
ช่างโง่นัก เจ้าเป็นสามีของข้า เจ้าจะเป็นศัตรูของข้าได้ยังไง อย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลย มาหารือเรื่องอนาคตของธนาคารกันเถอะ
เย่หมิง ทำไมเจ้าถึงก่อตั้งธนาคารตงหลี่
เป็นเสียงของหวู่จี้
เย่หมิง ในเมื่อเจ้าส่งมอบธนาคารเดิมให้กับนิกายห้าวเทียนแล้ว ทำไมเจ้าถึงได้เปิดธนาคารตงหลี่ขึ้นมาใหม่
เจ้ารังแกข้าในนิกายห้าวเทียนไม่ได้ ข้าไม่ใช่สมาชิกของนิกายห้าวเทียนอีกต่อไป ดังนั้นข้าควรมีสิทธิ์หาเงินใช่ไหม ธนาคารเก่าก็ถูกท่านบริหารมาหลายปีโดยไม่มีการพัฒนา ทำไมท่านถึงไม่อนุญาตให้ข้าเปิดธนาคารใหม่
จองหอง อย่าลืม แม้ว่าเจ้าไม่ใช่สมาชิกของนิกายห้าวเทียนอีกต่อไปแล้ว นิกายห้าวเทียนยังสามารถทำลายเจ้าได้อย่างง่ายๆ
แล้วท่านต้องการอะไร
ภายใน3 วัน ถวายทุกอย่างในธนาคารตงหลี่ให้กับนิกายห้าวเทียน ไม่งั้น สิ่งที่รอเจ้าอยู่คือการทำลายล้าง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ